วิธีใส่ลูกอย่างนี้แล้วก็โหลดเข้าไป ดันเข้าไปโอเคเอากี่นัดดีคะ2นัด
สองนาทีพอค่ะอาจารย์
เหมือนเดิมอย่างที่บอกเลยช่วยเอานิ้วโป้งช่วย
ทำไม
ดันเข้าไป
แล้วคุณไปถอด
โอเคถือปืนค่ะ นิ้วออกนอกกล่องไกนะคะนิ้วออกนอกกล่องไกก่อนโอเค ต่อไป พร้อมแล้วนิ้วโป้งกดลงเลยค่ะ จัดท่ายิงค่ะยืน ขาสองข้างเสมอกันนะคะโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะอย่ามากอย่าเยอะมาก มือยังจับยังไม่จับอย่างนี้ปืนอาจจะหลุดจากมือได้โอเค จับให้มั่นคงศูนย์หน้าศูนย์หลังนะคะ ให้ตรงกันนะคะถ้าตรงกันแล้วค่อยๆลากนิ้วชี้เข้ามาค่ะ ลั่นเมื่อไหร่ก็ปล่อยมานะคะ
ครับผม พร้อม
พร้อมค่ะ อีกนัดหนึ่งค่ะยิงต่อได้เลยค่อยๆนะคะจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังก่อน เอาให้ตรงก่อนชัวร์ๆแล้วค่อยกด ค่อยๆค่ะ โอเค ปืนเคลียร์นะคะ ถือว่า ยิงครั้งแรกถือว่าโอเคเลยนะนี่
โอเคไหมคะอาจารย์
นัดแรกเข้าตรงนี้นะคะนัดที่สองเข้าตรงนี้ ยังไงก็ตาย
ค่ะ ขอบพระคุณ
<laughs> ยังไงก็ตายค่ะสุดยอด <laughs>